ถ้าพี่โจ้เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยพี่อยากรู้ว่า เราคิดว่าพี่เนี่ยน่าจะเหมือนสัตว์เลี้ยงชนิดไหนหรือเป็นสัตว์ชนิดไหนนะตอบแบบไหนก็ได้ไม่โกรธไม่โกรธพิมพ์มาฮะเดี๋ยวพี่จะอ่านคอมเมนต์อันไหนโดนใจเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกฮะ พี่ต้องอ่านดูว่ามีที่ชอบที่ชอบไหมนะมากนกบอกแพนด้านะตาดำใช่ไหม ตอนกนกบอกช้างไอ้บ้าไม่ไม่ช้างไม่โกรธนะตัวแรกเลยช้างคือตัวใหญ่ใช่ไหมแพนด้านะหมูแก้วตาไอ้แก้วตาบอกหมูนี่คือดูพี่อ้วนใช่ไหมมีบอกเป็นหมีนะพุกน้อยบอกเป็นแมวเอาเป็นควายเป็นอะไรไม่โกรธนะไม่มีโกรธนะคอมเมนต์นี้ไม่มีโกรธนะแต่กูจำกูจำไว้แค่นี้อันไหนที่โดนใจนะพี่อาจจะสุ่มแจกนะแต่ถ้าโดนใจเลยพี่แจกเลยถ้าก้ำกึ่งก้ำกึ่งเดี๋ยวพี่หมุนวงล้อฮะมา รัฐศาสตร์บอกอึ่งอ่างเออกูอยากเป็นอึ่งอ่างอึ่งอ่างเหรอ บ้าจะเป็นอึ่งอ่างนะเดี๋ยวจะสุ่มแจกนะคิดว่าพี่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยอยากให้พี่เป็นสัตว์ตัวไหนนะโอ้โหมันรัวมากลิงบาบูนะเป็นลิงบาบูอย่างงี้เหรอโอ้โหอุบะอุบะอยากให้พี่เป็นลิงบาบูไปแล้วเหรอบ้าโอ้เยอะมากกบนะโอ้แพนด้าแมวนะวัวโอ้โหให้กูเป็นแต่ละอย่างเนาะวัวครับวัวครับมึงควายมาเลยมึงไม่ต้องวัวกูรู้มึงควายมาเลยกูรู้นกนะแพนด้านะโอ้เยอะมากเลยพอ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 ปิดรับแล้วฮะปิดรับไม่ไม่พอหยุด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 พอแล้วกูอ่านคอมเมนต์ไม่ไหว ไอ้กูเป็นแต่ละอย่างฮิปโปเงี้ยมึงดูดิมึงดูแฟนคลับให้กูเป็นฮิปโปเงี้ยแมวเงี้ยโอ้ตัวเหี้ยก็มีตัวเหี้ยมันแรงไปนะเว้ยยอมยอมตัวเหี้ยนะใครที่ตอบว่าตัวเหี้ยบ้าง <laughs> ใครที่ตอบว่าตัวเหี้ยกูให้คนที่ตอบว่าตัวเหี้ยคนแรกมามึงไม่ต้องเรียกพี่แล้วมึงเรียกมึงเลยก็ได้เป็นตัวเหี้ยเนี่ย ไอ้ศาสตร์มึงด่ากูนี่หว่ามึงไม่ได้ทายผลเลยเหี้ยมึงด่ากูกูรู้แล้วมึงด่ากูมึงไม่ได้ทายผลแล้วพวกมึงมึงไม่ได้ทายผลแล้วกูสังเกตแล้วเนี่ยมึงบักพยูนบ้างเหี้ยบ้างอะไรเนี่ยมึงไม่ได้ทายผลแล้วเนี่ยพอแล้วพอแล้วโอ้โหมันไม่ได้มันไม่ได้พิมพ์เลยคำตอบแล้วมันด่าแล้วตอนนี้พอแล้วจะสุ่มแจกนะเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับคอมเมนต์ที่ถูกเลือกนะว่าถ้าพี่ไม่ได้เป็นคนเป็นสัตว์นี่เป็นตัวไหนนะดูฮะดูฮะคนที่ชนะคือคนตอบคำตอบนี้ครับ ตัวเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันด่ากูจริงๆเห็นไหมไอ้เหี้ยมันด่าตัวเหี้ยโอ้โหมึงแม่ง มึงรับไปห้าร้อยเพชรเอาไปห้าร้อยเพชรเอาไปห้าร้อยเพชรเออกูไม่เล่นแล้วเกมนี้เอานะสุ่มแจกอีกทีนึงนะคนที่ตอบคำตอบที่ถูกต้องคือคนนี้เอาเงินรางวัลไป ตัวเหี้ยไอ้สัตว์แม่งกูสุ่มกี่ทีพวกมึงก็ตัวเหี้ยเนี่ยเราคิดว่าพี่เนี่ยน่าจะเหมือนสัตว์เลี้ยงชนิดไหนหรือเป็นสัตว์ชนิดไหนนะฮะแต่ถ้าโดนใจเลยพี่แจกเลยเอานะสุ่มแจกอีกทีนึงนะคนที่ตอบคำตอบที่ถูกต้องคือคนนี้เอาเงินรางวัลไป ศาสตร์มึงด่ากูนี่หว่า มันใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ไอ้มันมันไม่ได้แชร์กูสุ่มใหม่พวกมึงก็ตอบตัวเฮี้ยเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยมึงมึงไม่ได้เล่นเกมแล้วมึงด่ากูแล้วตอนเนี้ยตัวเฮี้ยแล้วไปห้าร้อยเพชรเอาไปเออผมคืนพอเปลี่ยนเกมไม่เอาแล้วเกมอย่างนี้ศาสตร์แม่งใครคิดเกม
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.